สวัสดีกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับตัว SD Gundam นะฮะ Buster Gundam ใน Buster Gundam หมวดตำรวจนะ ก็คือคลิปนี้จะเป็นการรีวิวนะครับ รีวิวจุดขยับแล้วก็พร้อมกับตัวนะฮะ คลิปการประกอบมีแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูจะแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะฮะ ผมจะมีคลิป 3 แบบคือ Unbox เปิดกล่องเช็คแผงอย่างเดียว แล้วก็คลิปรีวิว และก็คลิปประกอบนะฮะ นี่จะเป็นการรีวิวตัว SD Gundam นะฮะ อยู่ในซีรีส์ของ Gundam World Hero นะฮะ Buster Gundam นะ อันนี้จะเป็นแนวตำรวจสากล โดย รีวิวตรงไหนบ้าง สิ่งที่จะได้มาที่เป็นอาวุธของหุ่นกันดั้มตัวนี้ก็จะมีปืนนะฮะ ปืน ขออนุญาตแกะปืนออกก่อนนะฮะ นี่คือปืนนะ นี่นะฮะ ปืน สีดำประกอบง่ายๆ เพราะว่าตัว SD Gundam มันจะเป็นนั่นแหละ เกรดจะเป็นแบบ SD ก็คือจุดขยับจะน้อยนะ สิ่งที่ได้มาอย่างที่สองนะฮะ ที่จะได้นั่นคือกุญแจมือ ซึ่งติดอยู่ตรงนี้เหมือนกระโปรง ขออนุญาตแกะให้ดูนะฮะ แกะให้ดู อันนี้จะแกะยากนิดนึงนะฮะ ขอใช้เวลาสักครู่หนึ่งเพื่อทำการแกะตัวกุญแจออกมาก่อน ต้องยกขาหลบเล็กน้อยเพื่อให้มีจุดโยกนะฮะ ออกแล้วแป๊บนึงนะฮะ อันนี้ติดขาส่วนบนนะ ต้องขยับเล็กน้อย โอเค นี้คือส่วนของกุญแจมือที่ติดกระโปรงด้านหน้า ขอเรียกว่าเป็นกระโปรง กุญแจมือประกอบด้วยส่วนที่มันโยกได้2อัน ตรงนี้ นะ ซึ่งส่วนตรงเนี้ยสามารถให้หุ่นมันถือได้ จะถือแบบนี้ กดเข้าไปที่มือจะเป็นแบบนี้ แล้วก็กดเก็บ หนีบปกติก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ กุญแจมือ มีลูกเล่นอะไรบ้าง กุญแจมือมีลูกเล่นคือสามารถ ต่อกันได้ โดยจุดต่อ จะเป็นจุ๊บ2อันนี้ นะ จะต่อแนวเดียวคือแบบนี้ นะครับ ประมาณนี้นะฮะ กุญแจมือ ซึ่ง โยกได้แค่ซ้ายขวาประกบเท่านั้น นะครับ และที่สำคัญหลุดง่าย เนี่ยแป๊บๆดึงแบบก็หลุดแหละเพราะมันเชื่อมต่อมันแค่เสียบเฉยๆมานี้ลูกเล่นมีเท่านี้ อ่ะต่อมาตัวหุ่น ขยับตรงไหนได้บ้าง อันนี้คือกระบองซึ่งทำอะไรไม่ได้เลยเล็กมาก หุ่นขยับตรงไหนได้บ้างเอวขยับได้แค่ขึ้นลงแต่ว่าเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาแทบไม่ได้เลยนะฮะ ขาก็งอได้นิดหน่อย ประมาณนี้ แล้วโยกได้ไหมก็โยกได้นิดหน่อย แต่จะติดกระโปรงนะฮะกระโปรงดึงได้แค่ประมาณนี้สุดละ ดึงต่อไม่ได้ ขาโยกได้นิดหน่อยฮะ แล้วก็ต้องค่อยๆโยกนะมันแข็งมาก ประมาณนี้ นะ ขากลางได้แค่ไหนก็ แค่นี้เลยนี่คือสุดละ นะฮะเนี่ยสุดละกลางได้แค่นี้ เท้าหมุนได้360องศานะครับ ก็ต้องค่อยๆขยับไป ด้านล่างมีจุดเสียบไหมมีจุดเสียบตัว Action Base อยู่นี่แล้วก็ด้านหลังเสียบได้นะฮะ ใช้สำหรับเล่น part เสริมถ้าผมจำไม่ผิดจะมี Buster DX ด้วยเป็นชุดพวกปืนใหญ่อะไรพวกนี้นะ หัว บอกไปแล้วเนาะ หัวจะขยับ เต็มที่ประมาณนี้ นะฮะ หัวขยับได้เต็มที่แค่นี้หมุนซ้ายหมุนขวา หมุนเยอะหัวหลุด นะฮะ เต็มที่เท่านี้ แขนหมุนได้แค่ไหนแขนรู้สึกจะหมุนได้รอบ ประมาณนี้ได้รอบหนึ่ง นะฮะ แล้วแขนหุบเข้าหุบออกได้ไหมหุบได้หุบได้แค่นี้ นี่คือเต็มที่นะฮะ มือ มือบิดได้ไหมมือบิดได้360องศา นี่ผมค่อยๆบิดนะบิดเยอะกลัวหัก ประมาณนี้นะฮะ แล้วงอได้ไหม เหมือนจะงอได้นะหรือเปล่า งอได้เท่านี้ เต็มที่ละ ประมาณนี้ นะ ก็ไปซื้อมาโยกกันเองผมโยกได้แค่นี้แหละ ตัวบิดได้ไหมเอ๊ะเหมือนบอกไปแล้วเนาะตัวบิดได้แค่นี้เองเนี่ยนะฮะจัด action ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าโดยรวมถือว่าสวยนะฮะเป็น SD Gundam ที่มีขาที่ยาวขึ้นนะฮะ สวยเลยทีเดียว ก็ส่วน action ที่จัดท่าจัดทางผมก็จัดให้แล้วดูในช่วงแรกนะฮะ ประมาณนี้เนาะ โอเค ก็ใครจะเก็บก็ได้สวยดีตัวนี้แค่ติดสติกเกอร์ยังไม่ได้ตัดเส้นถ้าตัดเส้นคงน่าจะสวยกว่านี้นะฮะ การยืนก็บอกว่าก็ยืนได้แหละแต่ก็ต้องจัดดีๆอ่ะให้มัน balance ให้มัน smooth smooth กันนะฮะก็ประมาณนี้นะ กระโปรงสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่ากุญแจมือติดคืนยังไงนะมันเป็นงี้ เดี๋ยวผมจะขอแกะตัวฝากระโปรงออกก่อน เนี่ยข้อต่อขาจะเป็นประมาณเนี้ย ถ้าถอดกระโปรงออกแล้วก็จะยกได้ขึ้นอีกหน่อยนะแต่เดี๋ยวไม่โยกแล้วกันไปโยกเองนะฮะ ตัวเนี้ยอาวุธติดนะให้หันหน้าตัว จุบข้อต่อเนี่ยเข้าด้านในนะครับตรงนี้จะเป็นช่องเสียบ นะฮะ ก็เสียบเข้าไป ประมาณนี้มันจะติดอย่างนี้นะ ตัวนี้ก็หัน ด้านจุบเข้าด้านในจะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็ฉาก action จะมีแค่นี้แหละขยับไม่ได้ตามสไตล์ SD ขยับน้อยเพราะราคาถูก ของยิ่งแพงยิ่งขยับเยอะยิ่งขยับได้เยอะ นะฮะ ขยับแบบละเอียดละเอียดเลยต่อแล้วปวดหัวต้อง RG นะฮะ โอเค Buster Gundam จบการรีวิวเพียงเท่านี้ชอบถูกใจกดติดตามกันสนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณา นะครับหรือจะ donate หรือจะ ดูโฆษณา donate สมัครสมาชิกได้และที่สำคัญขอบคุณสปอนเซอร์อย่างไวรัส mini4wd นะครับ ผู้ให้การอนุเคราะห์สนับสนุนช่องนะฮะจำหน่ายอะไหล่และรถทามิยา เข้าไปทางลิงก์เพจและลิงก์ Shopee ได้มีให้เลือกอยู่ใต้คลิปใครเข้าไปทักเพจและทักบอกว่ามาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลดอีก 15% ใครมี coin ใช้เหรียญ coin ได้นะฮะทาง Shopee โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ